ตอนนี้ CB500x ของผมครบ 100,000 กิโลแล้วฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมทำอะไรไปบ้าง มีอะไรที่ควรจะต้องรู้เกี่ยวกับ CB500x ใช้มาแล้วเป็นยังไง มีอะไรที่ควรดูแล เรื่องแรกเลย CB500x เหมาะกับใคร ผมบอกเลยว่า CB500x ผมใช้มาแค่ประมาณ 3 ปี ก็ตั้งแต่ที่เริ่มทำช่องนั่นแหละครับ ถึงตอนนี้ก็ประมาณ 2 ปีกว่า 3 ปี ครบแสนโลละ ตอนซื้อมาผมซื้อเป็นมือ 2 ซื้อตอนนั้นเขาใช้ไปประมาณ 20,000 กิโล ตอนนี้ 102,000 กว่ากิโล CB500x เป็นรถที่ขี่ง่ายมากครับ ประหยัดน้ำมัน ค่าซ่อมถูก เดี๋ยวผมไปพูดให้ฟังว่าผมซ่อมอะไรไปบ้าง เพราะว่าทุกคันจะต้องเจอ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ช่างครับว่าที่เขาเจอกันบ่อยๆเนี่ย CB500x จะโดนอะไรบ้างเป็นรถขี่ง่าย ลุยพอได้นะ ถ้าลุยหนักๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ลุยได้ แต่ก็ต้องทำหน่อย ทำล้อทำโช้ค เพราะว่า ground clearance นะครับ ไอ้ใต้ท้องมันต่ำ ก็ต้องไปยกโช้ค เพราะว่าครั้งแรกที่ผมไปลุย ผมโช้คเดิมไม่ได้ทำน้ำมันไม่ได้อะไรเลย ไปบรรทุกของหนักๆลงเมืองสมศักดิ์แข็งแตก เพราะว่ามันระยะยุบมันน้อย ถ้าเทียบกับ รุ่นอื่นก็ถือว่าเบา หมายถึงว่ารุ่นตั้งแต่ Middle Class ขึ้นไปถึงแบบพวกรุ่น Adventure ที่มันใหญ่ๆ ก็ 500X ถือว่าเป็นรถที่เบา แต่ถ้าทำล้อมาแล้วอะทำเป็นล้อซี่แบบที่เขาทำไว้ลุย อันนั้นจะลุยง่ายขึ้นเยอะมาก ก็สำหรับอันเนี้ยถ้าเผื่อเป็นล้อเดิมๆเนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นล้อ 19 แบบปีใหม่ๆเนี่ยก็จะลุยง่ายขึ้น เปลี่ยนยาง อย่างเดียวเลยสำคัญที่สุดเลยยาง ถ้าไม่มีดอกยางเนี่ยตะกุยขึ้นก็ยาก เจอโคลนก็ดิ้น เจอทรายก็ดิ้น เจอน้ำบางทียังปิ้นเลยนะ
สำหรับเรื่องความเร็วของ CB500x ครับ ถ้าเผื่อจะใช้ในการเดินทางยืนพื้น 100 ถึง 140 กำลังดีครับ ไม่เค้นเครื่องจนเกินไป แล้วก็ถ้าเผื่อวิ่งสัก 150 ก็ได้ แต่จะเริ่มอืด เพราะว่าเวลาขึ้น 106 107 เนี่ยมันจะขึ้นยากมาก ก็พอขึ้นได้ครับ ต้องใช้ระยะทางพอสมควรเลย แต่ถ้าเราขนของแบบใส่กล่องเต็มเลย 3 ใบ แล้วก็ขนสัมภาระด้วย เต็มที่ที่ผมเคยทำได้คือ 170 แต่ตอนนั้นมันไหลลงเขาแล้ว ถ้าระยะปกติจะอยู่ที่ 166 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถ้าใครที่ต้องการความเร็วครับ ยืนพื้น 104 ถึง 106 ผมแนะนำเป็นตัว 650 ครับ เป็นพวก Versys หรือ V-Strom น้ำมันที่ผมใช้ส่วนใหญ่จะเป็น E20 ครับ ใช้ในการเดินทาง ก็ไม่ได้มีปัญหากับเครื่องอะไรใช้มาหลายปีแล้ว ใช้มาตั้งแต่ 20,000 กิโลถึงแสนกิโลก็ใช้ E20 มีสลับเป็น 95 บ้าง 91 บ้าง
ปัญหาที่ผมเจอจะมีเรื่องแบบจุกจิกเล็กๆน้อยๆอย่างแรกเลยนะ ที่เจอก็คือ รถมันเป็นรถที่ค่อนข้างสั่น ไอตัวกันอกที่ผมทำขึ้นมาที่ให้เขาสร้างขึ้นมาหูเนี่ย หูพอใช้ไปนานๆมันชอบก่อนหลุดออกมาบ่อย เพราะว่าเครื่องมันสั่นอะไรเงี้ยก็ให้เขาทำหูใหม่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเยอะแยะ ตอนช่วงประมาณสัก 50,000 กว่าๆตอนนั้นเปลี่ยนพัดลมหม้อน้ำอันนี้ช่างบอกว่าเป็นเรื่องปกติเลย เปลี่ยนไปละพัดลมหม้อน้ำตายโช้คหน้าครับด้วยความที่ผมใช้ขี่ใช้เที่ยวใช้แข่งใช้คันเดียวกันเลย ใช้ลุย คือมีช่วงหนึ่งที่เอาไปทำ LINE MAN ด้วยทำ LINE MAN ทำ Lalamove เป็น Delivery ช่วงนั้นคือราคามันได้ก็เอาไปขี่ เดือนหนึ่งใช้ไป 6,000 กว่ากิโลอ่ะคือวิ่งทุกวันช่วงนั้นนะวิ่งเป็นงานเสริม แต่วิ่งทุกวันวันละ 200-300 กิโล เยอะใช้หนักมาก ก็ยังถือว่าวิ่งในเมืองเนี่ยน้ำมันอยู่ที่เฉลี่ยแล้วนะของผมมันอยู่ที่ 23 22 23 กิโลลิตร เพราะว่าผมเป็นคนที่มือหนักด้วย แล้วก็รถผมค่อนข้างเก่า ปี 2013 เนาะพัดลมหม้อน้ำโช้คหน้าครับโช้คหน้าแตกทั้งสองข้างเลยเพราะว่าใช้แข่งใช้เที่ยวคันเดียวกันโช้คหลังแตกไปทีนึงโช้คหน้าเนี่ยแตกสองข้าง แล้วก็มีกลับมาซ้ำข้างหนึ่งอีกที่หนึ่งคือแตก3รอบอะโซ่สเตอร์ไอพวกยางอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องนับหรอกเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว โซ่ผมเปลี่ยนไป3รอบครับจะเป็นเปลี่ยนรอบแรกเป็นพระอาทิตย์ แล้วก็มา RK รอบสุดท้ายคือตอนนี้ EK เพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณ 3,000 กิโลก่อนขึ้นภูทับเบิกล่าสุดเลย ประมาณ 20,000 กว่าๆก็เปลี่ยนแล้ว แต่ที่จะยืดบ่อยสุดก็น่าจะเป็นตัวที่ถูกที่สุดก็น่าจะเป็นพระอาทิตย์ครับ ที่ต้องตั้งบ่อยๆหน่อย แล้วก็ยืดบ่อยยืดง่าย แล้วก็ตั้งวาล์วผมเพิ่งมาตั้งวาล์วจริงๆมันต้องตั้งวาล์วตั้งแต่ 24,000 ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด 24,000 กิโล แล้วก็ 48,000 ผมไม่ได้ตั้งผมมาตั้งอีกทีคือประมาณ 60,000 กว่าๆเกือบ 70,000 กิโลไปดูคลิปตั้งวาล์วผมนั่นแหละ ตอนนั้นแหละ คือวาล์วยันแล้ว อันนี้คือตั้งวาล์วใหญ่ครั้งแรกอ้อแล้วก็มีเปลี่ยนแข้งที่ผมบอกว่าแข้งแตกผมตอนนั้นใช้อีพ็อกซี่ปะมา ใช้มาประมาณ 15,000 16,000 กิโลแล้วก็ค่อยเปลี่ยน1,000 กว่าบาท คือมันเป็นรถที่สามารถ service ข้างนอกได้ผมไม่ได้เข้าศูนย์เลยนะ พอไปเช็คในศูนย์เคยเช็คในศูนย์แล้วราคามันค่อนข้างสูงในหลาย ๆ อย่าง ผมก็เลยเอามาให้ช่างข้างนอกที่สามารถไว้ใจได้มีหลายร้านเลย ที่ไว้ใจได้ เพราะว่าเขาทำพวกนี้มานานแล้ว แต่เขาก็เบิกอะไรศูนย์แหละ แต่ค่าแรงเขาจะถูกลงมาแล้วก็มันก็สบายกระเป๋ากว่า มีตั้งวาล์วตอนนั้นใช้เงินไปประมาณจำไม่ได้อะราคา แต่ไม่เกิน 5,000 อะ 4,000 กว่าบาทมั้งประมาณนี้คือครบเซตเลย เปลี่ยนหัวเทียน ตั้งวาล์วเปลี่ยนหัวเทียนน้ำมันเครื่องคือครบเซตจบที่เดียวเลยจำราคาไม่ได้ไปดูในเพจของช่างบอยครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะยังมีโปรโมชั่นอยู่สำหรับ 500x นะ แล้วก็จะมีซีลข้างๆครับที่รั่ว อันนี้น้อยคันที่จะเจอแต่ของผมเนี่ยเจอ แล้วก็มีซีลมันเป็นซีลน้ำมันครับ เพราะว่ารถมันกรอบแล้วก็เปิดมาครั้งหนึ่งแล้วทีนี้มันต้องเปลี่ยนก็ไม่มีปัญหาอะไรก็เปลี่ยนไป แล้วก็จะมีซีลตรงสเตอร์หน้าครับ น้ำมันมันรั่ว เพราะซีลมันกรอบแล้วด้วย อันนี้ไม่ได้เป็นกันทุกคันนะ แต่ผมเล่าให้ฟังเฉยๆเพราะว่าของผมจากที่โช้คมันแตก โช้คมันแตกแล้วพอเวลามัน ล้อมันยุบไปปุ๊บ โซ่มันจะดึงโช้คจากข้างหน้ามาด้วย แล้วด้วยความที่ซีลตรงโช้คมันกรอบอยู่แล้ว มันก็ทำให้น้ำมันรั่วออกมาตลอดรั่วมันเรื่อยๆ นั่นแหละครับ มันก็จะเป็นปัญหาต่อเนื่อง แต่อันนี้ก็แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปถามช่างดูว่าที่เขาเจอกันบ่อยๆ จะมีอะไรบ้างของผมก็มีประมาณนี้ ถือว่าใช้คุ้มมากๆ แล้วราคาซ่อมก็มีอะไรหลักร้อยหลักพัน คือหลักพันนี่คือ น้อยมาก ผมว่า 500X เนี่ยเป็นรถที่คุ้มเลยนะอ๋อแล้วก็ที่เขาบอกมาคือตอนนี้ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งที่น้ำมันเครื่องหาย มันก็เกิดจากแหวนครับ พอใช้แข่งใช้เที่ยว แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่น้ำมันเครื่องมันหาย ตอนที่เอาลงมาจากเขาอะครับ ก็ ขอน้ำมันชาวบ้านเติมมา ผมว่าแหวนมันจะเริ่มไปตั้งแต่ตอนนั้นแหละ ทีนี้น้ำมันเครื่องมันหาย อันนี้คือจะต้องเปลี่ยนแหวนก็ยกเครื่องลงมา อันนี้น่าจะเป็น service ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะของรถผม